เวลาของสีดำที่อยู่ต่อหน้าข้าจงหยุดเคลื่อนไหว
สวัสดีครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Battle Cat กับแมวที่มีชื่อว่าแมวที่มีชื่อว่าโนบุนากะแมว ส่วนตรงกลางนี้จะเป็นหน้าปีศาจส่วนด้านซ้ายมือหน้ากระทิงหรือเปล่าน่าจะประมาณนั้นนะไม่หน้ากระทิงก็หน้าปีศาจอะส่วนโนบุนากะตัวนี้โคตรเท่ขี่ปราสาทลอยฟ้าเว้ย เป็นปราสาทกับหัวล่างสองปุ๊บนะประมาณนี้เลยเริ่มมีสีสัน แล้วก็มีปีก6ข้างล่าง3นี่บอกเลยโคตรอลังการที่ปีกเนี่ยจะมีไฟสีฟ้าแล้วก็แมวจากปกติกลายเป็นแบบแมวซอมบี้ซากแมวตัวนี้เลยจุดเด่นคือการหยุดเวลาสีดำ 100% แล้วก็ตัวนี้โจมตีเป็น area ด้วยจะมี talent survive ทนต่อคลื่นไม่โดนคำสาป buff ป้องกันเร่งความเร็วในการเคลื่อนที่มาเล่นด่านเขตทะเลทรายลาอุกันดีกว่าสำหรับด่านที่แล้วเนี่ยจะมีโดโดสีดำผมคาดหวังว่ารอบนี้เนี่ยจะเจอตัวสีดำอีกนะโนบุรากะเอาจริงก็คล้ายกับ Bomber Cat อยู่นะแต่ว่าราคาโคตรแพงเป่าตรงไปหนึ่งทีเพราะว่ายังไม่รู้ว่าจะเจอตัวอะไรเจอเราไงนุชฮานิวะแคทไปก่อนตามไปด้วยแคนแคนตบมาเลยดีมากแคนแคนอย่างเดือดนะตอนเนี้ย talent แคนแคนผมตอนนี้คือตันแล้วนะเว้ย แล้วเจอตัวสีดำจริงๆด้วยนะโอ้โหโนบุรากะผมจังหวะนี้บอกเลยโคตรพังงาดเอ๊ะเดี๋ยวนะ โดโดนี่มันกันหยุดเวลาหรือเปล่าโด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 ไอ้มนุษย์กระจอกแม่งเอ้ย โนบุรากะกูไร้ประโยชน์เลย มาหามุดไปโดโดยิงพิษไงอุ้ยโดนแล้วบ้านผม ใครตบบ้านวะ โอเค โอ้ยโอ้ยโอ้ยแคนแคนไปโอ้ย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 นี่เอาไปหนึ่งทีสวย แปลกเอ้ยใส่แมวผิดชีวิตเปลี่ยนโอ้ เจอเทวดาเป่าตรงหนึ่งทีแมวเหล็กแล้วก็แคนแคนไปดีมากฟาดอย่างเจ็บปั๊บเป่าตรงอีกหนึ่งทีตัวเทวดามาแล้ว แคนแคนไปปล่อยเชมิตามะมาตัวแรกบ้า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 นะทรงนี้บอกเลยว่ามีโอกาสชนะเว้ยจูเวนไปก่อนหนึ่งทีนีโอไปครับผมตัวต่อไปที่จะต้องปล่อยก็คือโนบุรากะบ้าเหรอ <laughs> จะปล่อยไปทำไมเราปล่อยไปก็เหมือนว่าศัตรูไม่โดนหยุดเวลาเอ๊ะแต่ว่ามีกอริลล่าอยู่นะลองดู อุตส่าห์ใส่มาแล้วจะมารีวิวเขาก็ต้องแบบเอาให้เขาเด่นซะหน่อยเอาเร็วโนบุรากะ หยุดเวลากอริลล่าซะเร็วๆโนบุรากะฉันมั่นใจในตัวแกเอาเร็วโนบุรากะสู้สู้ฮุเล่ฮุเล่โนบุรากะกะเลยกะเลยกะเลยไม่เห็นจะโดนหยุดเวลาเลยว่าโนบ้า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 นะทำไมมันไม่โดนหยุดเวลาเอ๊ะหรือว่าแบบ โดนแคสซี่ knock back ไปด้านหลัง โนบุรากะมาเลยแบบโจมตีไม่โดนหรือเปล่าคิดในแง่ดีแต่ว่ารอบนี้ชนะเว้ยเพราะว่าไม่ได้ปล่อยโนบุรากะเป็นตัวแรก ก็เลยทำให้ทีมยืนได้ <laughs> ปล่อยโนบุรากะมาตัวแรกแม่งโคตรไร้ประโยชน์ไปเลย ได้มา 28,000 ได้ศิลาเขียว1ความแปลกในทะเลทราย2เป็นด่าน10ดาวซึ่งไม่มีอะไรเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ฮัลโหล เจอจิงโจ้ดำโอ้ยโนบุรากะจังหวะนี้ต้องเข้าแล้ว โนบุรากะไปแพ้แน่นอน <laughs> โนบุรากะ <laughs> กลัวแล้วเชียว โอ้ เจอเอเลี่ยนเจอกอริลล่าเฮ้ยก็ทีมนี้ทำไมไม่ได้วะอ๋อรอบที่แล้วไปส่งโนบุรากะเป็นตัวแรกไงก็เลยแพ้เอาอีกแล้ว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 แมวเหล็กแมวเหล็กแมวเหล็กอุ้ยซากุระ โอ้โอ้โอ้แคสลี่ไป knockback ไปก่อนอุ้ยเกือบแตกจูเวนไปเฮ้ยไปจูเวนไปทำไมเจอตัวสีดำหนักขนาดนี้ ตัวที่จะต้องปล่อยต้องเป็นเจมิตามะเท่านั้นรอเจนีโอไปหนึ่งทีไม่ปล่อยเฮดิสมาก่อนเอาเฮดิสไปยืนรับตีนก่อนเว้ยแล้วก็ตามไปด้วยเชมิตามะเรียบร้อยนะ เกือบแตกแต่ว่าไม่แตกนะแต้มบุญเราช่างเยอะเหลือเกินเฮ้ยเจ๊งอ่ะนดขอแต้มบุญหน่อยดิพี่จะเอาไปเติมกาชาทุกวันนี้กูยังเกลืออยู่เลยถ้าฉันให้แกไปแล้วฉันจะเหลืออะไรก็เลยอะไรนะนดอยากเอาแต้มบุญนะนดพี่มีแต้มบุญมาฝากนดเอาซองผ้าป่าไปสัก 2-3 ซองไหมนดไม่เอาอะ <laughs> อย่ามาแวะบ้านฉันนะผ่านไปเลยครับพี่ ซากุระมา โอ้ยและจิงโจ้มันก็ตบหนักเหลือเกินแคสลี่รอบ2แล้วเนี่ย จูเวนมาแคสลี่แล้ว knockback มันกลับไป แมวเหล็กไปอย่าปล่อยนะโนบุรากะเอาปล่อยก็ได้นะเป็นไงเล่าจิงโจ้โดนฟีดไปดิ จุกๆไปจังหวะนี้ตัวเรานี่มันช่างเถื่อนเหลือเกินจูเวนไปดิครับผมและกอริลล่าตัวนี้ยังไม่ตายนะเนี่ยแม่งเอ้ยไอ้กอริลล่าแต้มบุญหนากะเลยกะเลยกะเลยพี่ทำบุญมาเยอะอานุชคนบาปหนาอย่างเราเอาชนะแต้มบุญพี่กอริลล่าไม่ได้เลยเฮ้ยแล้วมันถึกจริงอะ โหดูดิดันถึงบ้านแล้วยังไม่ตายเลย แต่ว่าน่าจะชนะแล้วเรียบร้อยนะแต้มบุญกระจอกกระจอกของแกนะเอาชนะความชั่วในใจฉันไม่ได้หรอกไม่มีแคสลี่สาย knockback เนี่ยบอกเลยเหนื่อยเผลอๆที่แพ้ไปแล้วด้วย เคลียร์ครั้งแรกเย่30ป๋องด่านอีวานเกเรียน Hero of the End ศัตรูจะเหมือนกันแต่ว่าด่านที่7ปุ๊บเป็นตัวเหล็กพอด่านที่8เป็นตัวเอเลี่ยนมาดูกันว่าด่าน9เนี่ยจะเจออะไรที่มันน่าชื่นเจนเป๋าตรงไปหนึ่งทีไม่มีอะไรระเบิดมาเลยทำไมกันนะ มาแล้วแมวรถไฟทิ่มไปก่อนเลยสำหรับด่านนี้ก็เจอตัวเอเลี่ยนกระจอกแน่ มาลีปะ แมงกะพรุนปะรถไฟปะแคนแคนปะบอกเลยชนะทางอย่างแน่นอนนะรถไฟรถไฟรถไฟโอเคสวยมาลีไปแมงกะพรุนไปแคนแคนไป เอาแล้ว unit 08กำจัดเอเลี่ยนซะแมวเหล็กไปแมงกะพรุนไปรถไฟดีมากแมวกระดองแคนแคนสำหรับไอ้บอสอันเนี้ยที่แบบเป็นคริสตัลเนี่ย ตีบ้านผมทีเดียวน่าจะแตกนี่โอไปหนึ่งทีแมวรถไฟดีมากเฮ้ยอย่าให้มันดันมานะเอ้ยไม่นะไม่โอ้ยแมวเหล็กผมไม่ไหวซะมั้งแมวเหล็กแบบโดนเอเลี่ยนลุมสกรรมอ่ะ แล้วบอสมันแม่งก็ตีหนักเหลือเกินแมงกะพรุนไปเร็วไม่ไหวแล้วแบบเนี้ยแตกแน่ๆเลยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวแตกแล้วแตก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 เรียวไปหนึ่งทีโอเคดีนะ knockback มันได้มาลีไปแคนแคนไปไม่นะแคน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 โอ้โหข้อเสียของการเดินเร็วเดินไปโดน damage เร็วไปแมวกระดอง แมงกะพรุนแคนแคนรถไฟสวยมากโอ้โห รถไฟพุ่งเข้าไปหาบอสอะ อย่างได้อะครับผมนี่เอาไปหนึ่งทีขัดมันไปอย่างนั้น รถไฟดีมากโดนโดนโดนแคนแคนเร็วไป แคนแคนแม่งไปเร็วเกินโอเคศัตรู knockback ไปแล้วรอแมวเหล็กไปแล้วก็ตามไปด้วยรถไฟพุ่งใส่หมาไปดิครับผมเอาเร็ว08 08 08สอยมัน นี่เอาไปหนึ่งทีรถไฟไปดีมากสวยสุดๆ แคนแคนโอ้มแตกหมดคือด่านเนี้ยต้องเล่นแมวที่แบบมี skill อะไรที่มันพิสดารที่จะแบบไม่ตายในดอกเดียวอะเพราะว่าบอสในอีวานเกเลียนส่วนใหญ่อะแม่ง damage อย่างแรงส่วนใหญ่จะตีทีเดียวแตกหมดอะถ้าไม่ใช่แมวในตู้ collab นะมักจะสู้ไม่ไหว แคนแคนเร็วไปโอ้ยดีนะชนะบอสได้ด่านต่อไปให้ตัวแมวคูณ3อ๋อเจอศัตรูตัวเดิมอะเลเวล11ให้พลังงานสำรอง1เลเวล12ให้ XP 1 ล้านแต่ว่าตอนนี้ผมเล่นไม่ได้แล้วทะเลผีไฮยาฉากหลังเป็นทะเลว่าแล้วก็เจอลิงเอเลี่ยนแล้วก็หมาปะการังเอเลี่ยนนุตั้งชื่ออะไรให้เราวะเนี่ยตี wave แม่งเลย อ้าวเดี๋ยวมันไม่ได้ตี wave เหรอเอ๊ะหรือว่าผมจำผิดวะเนี่ยโอ้มี barrier ไม่มีตัวเจาะ barrier <laughs> เฮ้ย barrier แตกไปแล้วไม่มีตัวเจาะ barrier แล้วอย่างเงา ไม่ได้จำผิดแต่ว่ามันไม่ได้ตี wave 100%แต่พอมันตี wave ทีนึงแล้วแบบโคตรไกลโอ้โหแล้วหมาปะการังตัวที่สองมานีโอไปหนึ่งทีแคนแคนไปเร็วๆ ไม่ชนะสมัง แตกหมดเอ้าเดี๋ยวมีตัว stop wave อยู่นะเอมม่าไงทรงนี้ไม่น่าจะได้ปล่อยอยู่ครับผมเอมม่าพังงาดในจังหวะนี้นะแล้วซากุระก็แตกไปแล้วแม่งเอ้ยตัวโคตรชนะทางซอมบี้กับเอเลี่ยนแต่ว่าก็เอาไม่อยู่แล้วหมาปะการังเมื่อกี้งับไปหนึ่งทีแต่ว่า wave ไม่ติดนะเอมม่าผมบอกเลยว่าตัว stop wave ถึกๆลด damage ไปส่วนโนบุรากะช่างแม่งมันปล่อยไปก็แพ้เปลืองตังค์เปล่าๆแล้วนี่เอาไปหนึ่งทีโอเคโอเค ดีนะแคสลี่ knockback oh my god oh my god oh my god เป็นไงเราแคสลี่โคตรแบกทีม ไปเร็วซากุระแคนแคนไปถ้าปล่อยเจได้ก็น่าจะชนะโอ้โหป้อมเหลือแค่หมื่นกว่าอีกแค่ทีเดียวผมว่าป้อมแตกแล้วเนี่ย ต้องพยายามแบบดูตัวซอมบี้ดีๆอย่าให้ซอมบี้มุดดินแล้วเรียบร้อยนะซากุระเคลียร์เอาซากุระไม่ได้เคลียร์ซากเหรอวะปึ๊บปึ๊บแคนแคนไปเดี๋ยวรอดูก่อนเพนกวินมุดดินแล้วนะ ตัวอะไรดีวะ แม่งเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมอะจากจะชนะอยู่กลายเป็นแพ้ อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยอะไรอุ้ยเกือบแตกแคนแคนไป ซากุระตายไปแล้วใจคอไม่ดีแล้วปล่อยเจมีตมามาได้ครับผมบอกเลยว่าพรุ่งนี้ที่สดใสรอเราอยู่ไว้ฮอล ส่วนฉันกับหมาปะการัง เอ๊ะไม่ใช่เนียสหรอวะไปเร็วแคนแคนโอเคแคนแคนตบแรงอยู่ตบเพนกวินทีเดียวแตก เดี๋ยวนะแคสลี่ไปก่อนโอเคด้านหน้าได้ตบบ้าแล้วเว้ยดีมากได้30ป๋องเกาะแห่งสมบัติลับด่าน9เป็นด่านสีดำโอเคทุกคนดูทุกคนดูทุกคนดูนะบูดากาเอาแล้วโอ้โหยังเถื่อนนะทุกคนฟีดอย่างนานบ้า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 ไปแล้วอะ เล่นด่านซ้ำก็ได้รางวัลเว้ย ที่หลบภัยศักดิ์สิทธิ์แมวบูมแมรงไปก่อนตามไปด้วยแคนแคนแล้วมันก็ระเบิดหมูป่าสวรรค์มานะแต่ว่าไม่ใช่ประเด็นนะแคสลี่ผมบอกเลย knockback ไปรัวๆจังหวะนี้เป็นไงเราแกไม่ได้ตีฉันหรอกเจ้าหมูป่ากระจอกงอกง่อยชีวิตของแกน่ะมันจบสิ้นตั้งแต่ที่แกเกิดมาเป็นหมูกรอบแล้ว แล้วเรียบร้อยนะ ชนะไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม